จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวค่ะนะคะ คลิปนี้นะคะ วันนี้ค่ะ ปลายฝนต้นหนาว เรามาเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายกันค่ะ เกี่ยวกันไหม <laughs> เกี่ยวกันแหละค่ะ ถ้าอยากจะกินเนาะนี่เลยค่ะ วันนี้นะคะ การจะมาชวนเพื่อนๆทำขาหมูต้มเค็มค่ะ ขาหมูค่ะ ครึ่งขาประมาณ 1 กิโลกรัม เพื่อนๆได้มานะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยค่ะ พักสะเด็ดน้ำตะไคร้นะคะ 3 ต้น รากผักชีปลูกสักประมาณ 4-5 ราก แล้วก็ข่า 1 แง่ง ใบมะกรูดฉีก เพิ่มความหอมด้วย พริกไทยกับกระเทียมค่ะ โขลกหยาบๆแบบนี้ไว้นะ พริกไทย 1 ช้อน แล้วก็ตัวกระเทียม 1 ช้อนค่ะ โขลกออกมาก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ไม่ได้ว่ามีแต่ขาหมูอย่างเดียวนะ ก็จะมีเครื่องจิ้มพริกเกลือง่ายๆนะคะ มาฝากกันค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นสูตรบ้านๆขนาดแท้เลยค่ะ ทำกินบ่อยมากกับเมนูนี้นะคะ เพราะว่าคนแถวบ้านอ่ะเขาจะเชื่อว่าขาหมู จะช่วย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะบำรุงไขข้อ นั่นไง กันนึกออกแล้วกันนึกอยู่ตั้งนานใช่คนบ้านนอกอ่ะเขาจะใช้ขาหมูเนี่ยบำรุงไขข้อบำรุงยังไง เดี๋ยวการจะเล่าให้ฟังในคลิปค่ะ ไปค่ะ ไปลงมือทำกันเลยค่ะ หม้อของการที่การใช้วันนี้นะคะ การจะใช้หม้อเบอร์ 26 ค่ะ โดยการจะใส่น้ำเปล่านะคะ ประมาณครึ่งหม้อ การต้มน้ำจนเดือดได้ที่แล้วนะคะ การจะใส่เกลือค่ะ ลงไปประมาณ 1 ช้อนชานะคะ ใส่ลงไปในน้ำต้มเดือดแบบนี้ค่ะ ปกติอ่ะเห็นคนอื่นๆที่เขาทำนะ เขาจะเอาขาหมูอ่ะลวกเทน้ำทิ้งก่อน 1 รอบนะคะ แต่ของการอ่ะจะไม่ทำแบบนั้น เพราะว่าการอ่ะเชื่อว่าตัวเองอ่ะล้าง ถ้าล้างด้วยวิธีการอ่ะก็คือขยำแป้งมันขยำเกลือค่ะ แล้วก็เขาให้ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยอะค่ะเนี่ยค่ะ การมั่นใจเหลือเกินว่าการอะล้างสะอาดดีแล้ว แล้วทีนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องลวกน้ำทิ้งค่ะ การก็จะเอามาต้มเลยนะคะ การจะตั้งน้ำทิ้งไว้ก่อน จนน้ำเดือดน้ำร้อนได้ที่แล้วนะ การจะใช้วิธีการเบาไฟลงนะคะ การก็จะเอาขาหมูค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่เลย วิธีนี้ค่ะ วิธีการที่ว่าต้มแบบน้ำร้อนจัดแล้วไฟใช้ไฟกลางนะคะ เขาจะค่อยๆกระชากความหวานนะคะ ออกจากตัวขาหมู น้ำซุปของเราก็จะได้มีความหวานหวานค่ะ เราไม่ต้องเท เราไม่ต้องลวกน้ำทิ้งออกก่อนนะคะ ให้เขาค่อยๆตุ๋นไป เพื่อสังเกตเห็นไหม พอเวลาใส่ขาหมูลงไปเนาะ น้ำร้อนจัดแล้วทีนี้การใส่ขาหมูลงไปแล้วกันก็ใช้วิธีการค่อยๆร้อนขึ้นมาเนาะ โดยใช้ไฟกลางๆค่ะ พอใส่ขาหมูลงไปปุ๊บเขาก็จะค่อยๆมีความร้อนขึ้นมาทีละนิดทีละนิด ตอนแรกอะน้ำก็จะขุ่นๆแบบนี้ขาวๆเห็นไหม เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะคะ น้ำเขาจะค่อยๆใสขึ้นใสขึ้นนะคะ เนี่ยเอาฝาหม้อปิดไว้นะคะ ค่ะนี้นะคะเขาก็เริ่มเดือดกลับขึ้นมาแล้วนะคะ เขาก็จะเป็นฟองๆแบบนี้นะ ให้เพื่อนนะคะ ค่อยๆช้อนฟองออกค่ะ เพื่อความน่ากินค่ะ อันที่ว่าเป็นฟองๆที่ลอยขึ้นมาเนี่ยจะเป็นคราบเลือดเนาะที่อยู่ข้างในตัวขาหมูนะคะ เดี๋ยวเล่าต่อ <laughs> คือที่บ้านการอ่ะแถวบ้านการอ่ะนะการก็โตมากันก็ได้ยินมาอย่างเงี้ยพ่อเพื่อนก็พูดตลอดพอเวลาใครขาหักแขนหักอย่างเงี้ยก็จะซื้อขาหมูไปฝาก <laughs> เหมือนที่บ้านการนะซื้อหิ้วขาหมูไปเลยยกไปเป็นขาเลยนะอ้าวอย่างรู้ว่าอ้าวลูกบ้านนั้นแขนหักอย่างเงี้ย บอกอ้าวต้องซื้อขาหมูไปเยี่ยมละอะไรเงี้ยเขาเชื่อกันว่าขาหมูเนี่ยจะช่วยบำรุงไขข้อทำให้ไขข้อแบบเชื่อมติดเร็วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ที่แถวบ้านการอีกอย่างหนึ่งเขาจะมีหมอแม่หมอประจำบ้านเขาเรียกเป็นทั้งหมอตำแยแล้วก็เป็นหมอกระดูก เขาเรียกหมอกระดูก <laughs> นั่นแหละแล้วเขาจะมีน้ำมันอะไรของเขานี่แหละพอเวลาใครแขนหักขาหักหรือมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกอย่างเงี้ยก็จะมารักษาที่เขาที่ยาย ก็จะเป็นยายแก่ๆหน่อยอ่ะนั่นแหละแล้วเขาก็จะมานอนพักกันเป็น นั่นๆเลยนะบางคนอ่ะกว่าแขนขาก็จะหายอย่างเงี้ยบางทีมาจากกรุงเทพก็มีไปนะโอ้มันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากเลยนะแบบโอ้เขามารักษากันอย่างนี้เลยเหรอเขาก็คงหาหมอแผนปัจจุบันด้วยแหละและการก็คิดว่าเขาก็คงหาหมอเขาเรียกหมอบ้าน แล้วป้าแกคนที่รักษา เพราะว่าต้องค้างไงต้องกินนอนอยู่ที่บ้านหมอ หมอเขาก็จะซื้อขาหมูนี่แหละ <laughs> ไปต้มให้คนไข้กิน <laughs> บำรุงทั้งร่างกายบำรุงทั้งไขข้อ นี่แหละค่ะเขาถึงบอกว่าเอาขาหมูการก็มีความเชื่อแบบนั้นมาตลอดเลยนะกินขาหมูเพื่อบำรุงไขข้อ <laughs> โอเคค่ะก็ช้อนออกเหลือน้อยๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาทำการใส่เครื่องหอมของเราทั้งหมดเลยค่ะการจะใส่ตัวกระเทียมพริกไทยนะคะ ลงไป ตะไคร้ รากผักชีหัวข่า ใบมะกรูดนะคะ ใส่เยอะๆดีค่ะหอมดี นี่เลยค่ะต้มแบบบ้านๆนะแบบบ้านกันเอง เสร็จแล้วการก็จะมาทำการปรุงรสนะคะ โดยการจะปรุงรสชาติด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ขาหมูครึ่งซีกกับน้ำครึ่งหม้อนี่การจะใส่ซีอิ๊วขาวนะประมาณ1 ทัพพี เพิ่มความหอมด้วยซอสปรุงรสนะคะนิดหน่อยพอค่ะนี่ประมาณครึ่งทัพพีเนาะไม่ต้องเยอะ นี่ค่ะการจะปรุงน้อยๆแค่นี้แหละค่ะแล้วก็การจะอาศัยความหอมอะค่ะจากตัวกระดูกหมูนะจากตัวขาหมูค่ะพอเราเคี่ยวไปเรื่อยๆแล้วความหวานจากตัว ไขข้อหมูอะค่ะ ตัวขาหมูเขาก็จะออกมานะคะ นี่แหละค่ะปรุงง่ายๆทำง่ายๆนะคะแค่นี้เองค่ะตอนนี้นะคะบอกเลยค่ะ หอมค่ะ ค่ะ โดยการนะคะจะใช้ฝาหม้อปิดค่ะ เผยอแบบนี้นะคะ แล้วก็เคี่ยวไปค่ะ ไฟกลางๆค่ะ ให้เดือดพอปุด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 น้ำสะดุ้งแบบนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้เลยค่ะ เคี่ยวทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ระหว่างที่เรารอขาหมูเปื่อยนะคะ เราจะมาทำตัวพริกเกลือค่ะ ไม่รู้ทำไมถึงเรียกพริกเกลือ กันก็เรียกพริกเกลือ <laughs> ก็จะมีกระเทียมค่ะ ประมาณ1ช้อนนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็มีพริกค่ะ พริกขี้หนูสวนนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ประมาณ2ช้อน นี่เพื่อตำง่ายนะคะ ใส่ตัวเกลือค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ แบบนี้เลยค่ะ นี่ไงเขาเรียกพริกเกลือกระเทียม เสร็จแล้วเราก็ โขลกค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะเอาไปกินกับตัวขาหมูนะ เขาจะตัดเลี่ยนได้ดีทีเดียวเลยค่ะ เพราะการชอบทำอ่ะ เขาจะต้มขาหมู ต้มกระดูกหมูอะค่ะ ต้มแบบเนี้ย แล้วเสร็จแล้วเขาก็จะมีตัวเนี้ยค่ะ ไว้คอยเติม เราสามารถปรุงคล้ายๆกับต้มยำได้เลยอ่ะ วิธีการตำก็จะคล้ายๆกับตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แต่จะใส่กระเทียม น้อยหน่อย จะไม่เน้นกระเทียมเยอะนะคะ จะเน้นเป็นพริกซะมากกว่า การจะใส่ตัวน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ลงไปนิดนึงค่ะ นิดเดียวพอไม่ต้องเยอะ แล้วก็จะปรุงรสด้วยน้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวคั้นสดนะคะ ของการ ใส่ไป1ช้อน 2ช้อนก่อน การจะไม่ใส่น้ำปลานะ ทำง่ายๆค่ะ เติมน้ำปลานะคะ เติมน้ำมะนาว นี่ประมาณนี้ ง่ายเติมเข้าไป เปรี้ยว แล้วก็จะใส่เกลือค่ะ ปรุงรสความเค็มด้วยเกลือนะคะ เมื่อกี้การใส่ไปประมาณครึ่งช้อนชา นี่อีกประมาณครึ่งช้อนชาก็เป็น1ช้อนชาเนาะ โอเคค่ะ ก็จะมีความแบบเปรี้ยวๆเค็มๆ แล้วก็หวานตามหลังมานะคะ น้อยๆ ไม่เน้นหวานมากค่ะ โอเคค่ะ แค่นี้ละค่ะ แล้วก็กินขาหมูแบบไม่เลี่ยนแล้วนะคะ กินได้เยอะ <laughs> ทีนี้ นี่ค่ะ น้ำพริกเกลือ เขาเรียกพริกเกลือที่ใช้กินราดเนาะ กับขาหมูต้มเค็มของการนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อร่อยเด็ดเชียวค่ะ นี่แหละค่ะ มาดูขาหมูต้มเค็มของการนะคะ นี่การก็เคี่ยวมาไฟอ่อนๆนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะมีความเปื่อยนิ่มดีแล้วนะคะ โอ้ย น่ากินมากเลยค่ะ นี่ขาหมูต้มเค็มค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เปื่อยนุ่มดีแล้วนะคะ เห็นไหม ว้าว ค่ะ เดี๋ยวกาญจะพอแล้วนะคะ แต่ก่อนที่กาญจะพอค่ะ เดี๋ยวกาญจะมาเพิ่มนะคะ ความหอมให้กับเขากันค่ะโรยใบมะกรูดฉีกลงไปอีกค่ะ มันจะได้หอมใบมะกรูด ต้มง่ายๆค่ะ นี่นะคะ ขาหมู หอมทั่วบ้านทั่วเมืองหมดแล้วค่ะ เปื่อยแล้วนะคะ เปื่อยดีแล้วนิ่มดีแล้วนะคะ สามารถกินได้แล้วนะคะ เพิ่มคอลลาเจนด้วย เพิ่มน้ำมันไขข้อด้วยนี่เลยค่ะ เมนูนี้เลยค่ะทำกันง่ายๆเนาะขาหมูค่ะ ทานคู่กับกินคู่กับพริกเกลือค่ะ เวลากินข้าวคำนึงเราก็ตักขาหมูมาวางโปะข้าวปั๊บแล้วก็เอาตักน้ำพริกเกลือหยอดโอ้โหกินโอ้โห ฟินค่ะ <laughs> อร่อยค่ะนี่แหละค่ะกับข้าวบ้านๆนะคะ แบบบ้านกาญค่ะ มันจะคล้ายๆกับตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แต่ว่ากาญจะไม่ให้หวานนะรสชาติจะออกเปรี้ยวๆเค็มๆเนาะพอเวลากินกับตัว ขาหมูอะค่ะเขาจะเข้ากันมากๆเลยนะคะ ลองทำกันดูค่ะ กาญขอตัวไปกินต้มเค็มขาหมูก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ